ตีสาม เวลาที่คนส่วนใหญ่หลับไหล แต่สำหรับแชมป์คนขับรถบรรทุกส่งของ มันคือเวลาทำงานปกติ คืนนั้น เขาขับผ่านสะพานข้างคลองสายเล็กๆ ในอำเภอเงียบสงบทางภาคเหนือ เส้นทางสายนี้เขาผ่านบ่อย แต่คืนนี้กลับมีบางอย่างไม่เหมือนเดิม ย้อนกลับไปสามปีก่อน มีหญิงสาววัยประมาณ ยี่สิบห้า ปี ถูกพบเสียชีวิตใต้สะพานเล็กๆ ที่ใช้เชื่อมถนนสายหลักกับหมู่บ้าน ตำรวจสันนิษฐานว่า เธออาจจะกระโดดลงจากสะพานเอง แต่ญาติยืนยันว่า เธอไม่มีเหตุผลจะทำแบบนั้น สิ่งแปลกคือ ร่างของเธอนอนเหมือนถูกจัดท่า มือจับโทรศัพท์แน่น และใบหน้าบิดเบี้ยว เหมือนกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง เสียงกรีดร้องยามค่ำคืน หลังศพถูกเก็บไปไม่นาน ชาวบ้านที่อาศัยแถวนั้น เริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องดังจากใต้สะพานในช่วงตีสองถึงตีสาม หลายคนเล่าเหมือนกันว่า เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิง โหยหวนสลับสะอื้น บางคืน คนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน ยังเห็นเงาคล้ายผู้หญิงนั่งก้มหน้าอยู่ริมขอบสะพาน คนขับรถส่งของ แชมป์คนขับรถบรรทุกส่งของ เล่ากับรายการเรื่องผีว่า คืนหนึ่ง ผมขับผ่านมา เห็นเหมือนคนยืนโบกรถที่ปลายสะพาน ผมชะลอรถ แต่พอใกล้จะถึง เธอหายไปต่อหน้าต่อตา ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น เครื่องเสียงในรถเปิดเอง ด้วยเสียง สัญญาณโทรศัพท์ขาดขาดหายหาย แล้วมีเสียงผู้หญิงกระซิบว่า ช่วยด้วย เขาจะมา เขาอยู่ในเงา แชมป์เลี้ยวรถกลับไปทางเดิมทันที และเลิกขับเส้นทางนี้ตอนกลางคืนตั้งแต่นั้น คำสารภาพของเงามืด มีตำนานเล่าว่า สะพานนั้นเคยมีเหตุคนเสียชีวิตหลายคนตั้งแต่ยังเป็นแค่สะพานไม้ บางคนเชื่อว่า บางอย่างใต้สะพานนั้นต้องการชีวิตใหม่เพื่อทดแทนของเก่า และหญิงสาวที่ตายวันนั้นอาจไม่ใช่คนแรก และไม่ใช่คนสุดท้าย คุณเชื่อในผีไหม หรือคุณคิดว่าเสียงในความมืดมันเป็นแค่เสียงลม แต่ถ้าคืนไหนคุณขับรถผ่านสะพานลำพังตอนตีสาม แล้วมีใครบางคนโบกมือขอให้คุณจอด คุณจะกล้าจอดไหม